มิน พีชญา อวดหุ่นสุดแซ่บ แต่ชาวเน็ตสะดุ้งที่แคปชั่น ก่อนหน้านี้มีข่าวลือหนาหูว่านางเอกสาว มิน พีชญา วัฒนามนตรี อาจจะเลิกรากับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ โอ๊ต พิทักษ์ สภาธรรม หลายคนจับสังเกตว่าทั้งคู่ไม่มีรูปคู่หวานๆออกมานานแล้ว ซึ่งในอินสตาแกรมของสาวมินนั้นก็ได้ใบ้สถานะโสดด้วยแคปชั่นต่างๆ อย่างแคปชั่นที่ว่าใครโสดยกมือขึ้น ทำให้ยิ่งตอกย้ำข่าวลือเข้าไปอีก จนแฟนๆ เข้าไปคอมเมนต์สอบถามกันเพียบ หลังจากนั้นโอ๊ต พิทักษ์ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมด้วยแคปชั่นที่ว่า Everything happens for a reason live it, love it and learn from it มีความหมายว่าทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยเหตุผลใช้ชีวิตรักมันและเรียนรู้จากมัน และล่าสุดในอินสตาแกรมของมิน พีชญา เธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองอยู่ในลุคใส่เสื้อยืดสีเขียวอ่อนตัวเล็กพอดีตัว และนุ่งกางเกงว่ายน้ำสีเขียวเข้ม โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า เขาบอกว่าผู้หญิงมักจะสวยตอนโสดจริงไหม ก็แน่นอนค่ะว่าเป็นการคอนเฟิร์มแล้วว่าตอนนี้สาวมินนั้นเธอโสดจริงๆค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ